สวัสดีค่ะพี่ปลาสุปะลา ทัมมาพอดีเมื่อวานพี่ปลาลงต่างหูมุกเนาะต่างหูมุก แล้วก็ได้นิดหน่อยเนาะไม่ได้เยอะแต่ว่าพี่ปลาก็จะมารีวิวนะเช้านี้ต่างหูมุกเนาะ ดีเมื่อวานขายได้แล้วก็พี่ปาก็ลงใหม่นะคะ ลงใหม่ก็คือต้องเอางานสร้อยคอมาลงนะคะแต่เมื่อวานพี่ปาคัดให้ลูกค้าเรียบร้อยละนะคะอ่ะรุ่นนี้เป็นมุกบารอกนะคะสีแบบสีออกม่วงๆชมพูโอรสงานสวยมากนะคะลูกค้า รุ่นนี้จะอยู่ที่650นะคะ650 บาทนะคะ650 บาทนะคะเพราะ มุกรุ่นนี้เส้นหนึ่งก็อยู่ที่ 4,500 นะทั้งเส้นอ่ะแล้วก็ เฉพาะค่านี้ก็แบบเป็นร้อยแล้วอะเนาะ ค่าเนี่ยค่าอันนี้ 14K นะ จะมี14กับ จะมี14กับ 18K นะคะ รุ่นนี้650แล้วพี่ปาก็ทำต่างหู มุกอันนี้16มิลนะลูกค้า รุ่นนี้จะ650นะคะ16มิลนะคะ16มิลจะมีสีทองกับสีเงินน่ะ นี่นะคะ อันนี้650นะคะ เพราะว่าคัดอย่างสวยนะคะคัดงานสวยให้นะคะ คัดงานสวยอันนี้ประมาณ16มิลนะคะลูกค้า650 บาทนะคะ650 บาทนะคะอันนี้คัดนะคะ แล้วก็ ตอนแรกก็ไม่เงาก็ไปทาน้ำมันมะกอกนะคะอันนี้เป็นก้านเงินนะคะเป็นทัวมารีนนะคะแล้วก็มีมุก รุ่นนี้450นะคะอันนี้ก้านเงินแท้นะคะลูกค้าก้านเงินแท้ นะอันนี้ก้านเงินแท้ แล้วก็เป็นทัวมารีนแล้วก็ใส่ มุกไว้รุ่นนี้450นะคะลูกค้าค่ะ450 บาท ต่อไปรุ่นนี้จะอยู่ที่150 บาทนะคะอันนี้เป็นสแตนเลสนะคะลูกค้าอันนี้สแตนเลสใส่ดีใส่สบายพี่ปาก็ใส่งานสแตนเลสอยู่พี่ปาใส่หยกรุ่นนี้อยู่สวย350เนี่ยสวย มีเมื่อเช้ามีลูกค้าทักว่าอุ๊ยหยกสวยจังเลย ไม่ใช่ลูกค้าเพื่อนบ้านทักว่าเอ้ยใส่ต่างหูหยกสวยจังเลยรุ่นเนี้ยสวยนะ350 บาท นะคะแต่ถ้าหยกแดงอยู่ที่450นะคะ หยกแดงมี3แบบนะคะ อันนี้150 บาทนะคะเป็นมุกแท้นะคะ รุ่นนี้จะอยู่ที่150 บาทนะคะ150 บาทนะคะ รุ่นนี้250นะคะ อันนี้ก็คัดแบบกลมให้250 บาทนะคะ อันนี้ไม่ใช่เรือนเงินนะคะลูกค้า รุ่นนี้ปกติพี่ปาขายอยู่650นะคะพี่ปาให้450 บาทนะคะมีทับทิม4เม็ดนะคะอันนี้เรือนแฟชั่นนะลูกค้าใส่ก็สวยนะ450 บาทก็โอเคนะ นี่นะ450 บาท แล้วก็ อันนี้350นะคะลูกค้าอันนี้มุกสีแบบว่าสวยนะคะ350 บาทเป็นก้านสแตนเลสเพราะว่าใส่สบายค่ะก้านสแตนเลสพี่ปาก็ใส่ก้านสแตนเลสนะคะ อันนี้ก้าน 18K นะคะ650คู่นี้สวยนะลูกค้าไหมทองคู่นี้สวยนะ650 บาทนะคะ รุ่นนี้มุกแบบว่าไม่สวยมากคู่นี้จะ350นะคะเป็นบารอกนะคะจะอยู่อย่างนี้นะเวลาใส่ ถ้าก้านถูกลงเราก็ขายราคาถูกได้ไง อย่างรุ่นนี้150 บาทนะคะลูกค้า150 บาทงานสวยมาก150ลูกค้าต้องซื้อสินค้าให้ครบ200นะคะฟรีส่งแต่ถ้า150ค่าส่ง50นะคะเนี่ยมุกสวยลูกค้าคู่ละ150 บาทนะรุ่นนี้ คู่ละ150 บาทนี่งานสวยมากนะคะ พี่ปาต้องคัดมุกนะคะเนี่ยคัดมุกงานสวย นะคะอันนี้คู่150 บาทนะคะ อันนี้เป็น multi moonstone นะคะ250แล้วก็อันนี้1,250นะคะ อันนี้เป็น บุษราคัมมังกะจะ1,250อันนี้ไหมทอง450ค่ะลูกค้า อันนี้งานเงินนะคะ450 บาทนี่นะคะอันนี้เงินแท้นะคะเงินสเตอร์ลิงอะค่ะ ช่วงนี้พี่ปา ทำต่างหูได้เป็นวันๆเลยชอบ นะคะนั่งตุ้งจิ้งตุ้งจิ้งตุ้งจิ้งอ่ะ รุ่นนี้ปกติพี่ปาขายอยู่1,250นะคะอันนี้ให้950 บาทค่ะ สวยนะอันนี้ไม่ใช่เรือนเงินนะลูกค้า950เม็ดหนึ่งก็ประมาณ 8-10 กะรัตได้นะข้างละเนาะ งานสวยนะลูกค้าขายแบบ พี่ปาขายทับทิมนะตกเม็ดละ400กว่าบาทนะคะ นี่นะ อันนี้950 บาทนะ แต่ถ้างานเงินอันนี้งานเงินนะคะลงยาอันนี้อยู่ที่650พอดีเรือนนี้เพิ่งเจอเพิ่งไปเจอมานะคะ อ่ะต่อนะคะ อันนี้พี่ปาจะมารีวิวต่างหู ต่างหูสวยมากนะคะ อันนี้รุ่นนี้350 บาทนะคะอ่ะนะคะ มีคู่นี้ก็สวยนะลูกค้าเป็นหยกไทเอนะคะ รุ่นนี้ สีนี้ก็สวยนะคะ เราต้องจัดให้สีแบบว่าไปในทิศทางเดียวกันนี่งานสวย นี่นะคะ งานสวยนะคะ350 บาท หยกไทเอนะคะ ราคา รุ่นนี้ถ้าเป็น20 มิลนะคะ20 มิล450นะคะ รุ่นนี้350นะคะ นี่ก็หยกไทเอนะคะ ลูกค้าส่วนมากจะเป็นหยกไทเอ มีก้านทองกับก้านสีเงินนะ ลูกค้า request มาได้ว่าพี่ปาเอาก้านสีทอง หรือสีเงิน ถ้าเป็นหยกน้ำฟ้าหยกน้ำฟ้า อันนี้น่าจะ นี่นะ หยกน้ำฟ้า ปั้นปั้นพ่อบอกอ่านไลน์ด้วย อ่านไลน์ด้วย นะคะ น้ำฟ้า พอดีลูกค้าฮ่องกงสั่งหนึ่งชิ้น เดี๋ยวพี่ปาดูว่าลูกค้าสั่งชิ้นไหนสวย น่าจะชิ้นนี้ของลูกค้า น่าจะเป็นชิ้นนี้นะคะ พี่ปาเข้าใจว่ามีแค่2ชิ้นอ่ะ ทีนี้ นี่นะคะ ก็สวยเหมือนกันนะ ชิ้นนี้ก็สวยนะ450ค่ะลูกค้า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพี่ปาดูลายก่อน เพราะว่าเดี๋ยวลูกค้า เดี๋ยวผิดไม่ได้ โอเค น่าจะถูกแล้ว น้ำฟ้าก็จะมีแบบห้อยแบบนี้ด้วยนะคะ ลูกค้า มีห้อยแบบนี้นะคะ แล้วก็มีแบบเพชรนะคะ แบบเพชร แบบเพชร อันนี้นะก็ของลูกค้าแต่ว่าเดี๋ยวลูกค้า แล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะก็แบบเพชรนะคะแล้วก็แบบห้อย อันนี้เป็นน้ำฟ้านะคะ450 บาทนะคะ แล้วก็หยกน้ำแดงนะคะน้ำแดง มีแบบเพชรด้วยนะ แต่พี่ปาสามารถแก้งานได้ถ้าลูกค้าแบบว่า พี่ปาต้องการแบบเพชรรุ่นนี้450 บาทนะหยกน้ำแดงนะคะ หยกน้ำแดง450หยกแดงนะคะหยกแดงจะ450อันนี้สวยนะคะ ถ้าดำๆเนี่ยมันรอยพี่ปาครีมไงครีมแล้วเราก็เอาผ้าเช็ดได้นะคะเขาก็จะขาวนะคะ เพราะตรงนี้เขาเคลือบไว้นิดนึงอะค่ะ นี่ก็จะอยู่ประมาณนี้นะ แต่ถ้าพี่ปาไม่โดนไม่เอาครีมไปโดนก็ไม่เป็นไรทำแรกๆอ่ะ อาจจะโดนเป็นเรื่องปกตินี่น้ำไอ้นี่สีขาวนะคะลูกค้าสีขาวสีขาวนี่เห็นนะสวย อันนี้350นะคะ คิตตี้มีคู่เดียวนะลูกค้า450 บาทนะคะแล้วก็อันนี้ก็มีคู่เดียว450เพราะว่าพี่ปาลองทดลองงานถ้าลูกค้ามี request ไม่สั่งเข้ามาพี่ปาก็ ลงงานให้450 บาทนะคะคิตตี้ก็น่ารักค่ะ เก้าหางก็น่ารักแล้วก็ปีเสียก็น่ารักค่ะนี่ค่ะ พวกนี้จะงานใหญ่หน่อยจะ450 บาทนะคะ จะงานชิ้นใหญ่หน่อย ลูกค้าภูเก็ตบอกว่าได้รับของแล้วตรงปกถูกใจมากขอบคุณนะคะยินดีรับใช้นะคะ ยินดีรับใช้ลูกค้า แล้วก็ อันนี้ไม่โอเคอันนี้นี่เป็นก้านสีทองนะคะ ก้านสีทองอยู่ที่350 บาทเนาะ ก้านสีทองอันนี้สีออกตองๆนะ ก้านสีทองออกสีตองๆปีเซียนี่ก็สวยนะสวยสวย แล้วพี่ปาก็ทำจุกจิกจุกจิกนะเพื่อต่อแบบว่านะ ขายของเลี้ยงลูกนะลูก5 คนนี้เหนื่อยเหนื่อยนะลูกค้านะ ทำงานแบบ นี่นะนี่สวยนะสวยนะ รุ่นนี้จะอยู่ที่450 บาทโอเคงานหยกผ่านไปนะ งานหยกผ่านไป อ่ะต่อไปงาน อันนี้ 6,500 นะคะลูกค้ารุ่นนี้ 6,500 นะคะ 6,500 นี่นะคะ อันนี้ใช้ทับทิมอย่างดีนะลูกค้าดู ทับทิมอย่างดีสวย 6,500 ถ้าแบบ งานเงินมันถ้าเราวางไว้มันก็จะคล้ำนิดนึงแล้วก็เช็ดได้ค่ะหรือว่าล้างได้นะคะนี่นะคะ 6,500 นะคะ ชิ้นนี้ 1,250 นะคะอันนี้ไม่ใช่เรือนเงินนะคะลูกค้า 1,250 ลูกค้าดูนะคะ 6,500 กับ 1,250 แล้วแต่เราจะเลือกค่ะ อันนี้งานสั่งทำอันนี้เป็นเรือนแบบว่าเรือนแฟชั่นเรือนเขามีเยอะแต่อันนี้พี่ปาลงไม่เยอะนะคะ อันนี้ก็ใช้พลอยแบบว่าโอเคพอใช้ได้นี่นะในราคา 1,250 งานสวยมาก นะคะ เอาไปใส่งานสวยอะลูกค้า ถ้าเป็นบุษราคัมรุ่นนี้850นะคะนะ บุษราคัมเนี่ยบุษราคัมจะอยู่ที่850แล้วแต่จะเลือกนะคะ มี3แบบนี่1 2 3พี่ปาก็ทำให้ลูกค้าพอดียังมีพลอยอยู่ พลอยหมดก็ไม่รู้จะ มีงบประมาณลงให้ลูกค้าไหมนะถ้าหมดอ่ะ นะคะนี่ พอดีพลอยยังมีเหลืออยู่นะคะ รุ่นนี้ก็มีทับทิม มีสีนี้ด้วยนะ สีนี้แล้วแต่ใครจะชอบสีออกโทนเขียว แล้วก็อันนี้เป็นบุษราคัมนะสีออกสีเขียวเขียวแบบนี้ก็หายากหน่อยอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นโทนสีแบบออกแม่โขงแม่โขงนะสีส้มๆสวยๆนะ850แล้วก็ มีไพลินนะลูกค้าไพลินจะ650นะคะมีบุตรอย่างเดียว850ไพลิน650แล้วก็ทับทิมก็มี2แบบอีก นี่นะพี่ปาลงงานให้เห็นงานสวยอะค่ะ ทับทิมก็มี2แบบนะ แบบ star อันนี้แบบเหลือบ star เนาะ แบบเหลือบ star รุ่นนี้450นะคะน่ารักทับทิมแท้นะ อันนี้ peridot นะลูกค้าอันนี้ peridot นะ450 บาทนี่ก็450นะ peridot แต่ถ้าเป็น amethyst 350นะคะอันนี้พี่ปาลงให้ตอนนี้ก็อย่างละชิ้นก่อน จะดูงานว่าโอเค เพราะว่าต้องคัดงานนะลูกค้าไม่ใช่ว่าจะขายแบบว่าบางทีงานไม่ฝังอะ งานไม่ฝังก็ขายคือลำบากงานไม่ฝังนะคะอ่ะอันนี้เป็นหยกอินเดีย250นะคะ หยกอินเดียสแตนเลสนะลูกค้านะ อันนี้650นะคะ rhodochrosite 650อ่ะ อันนี้150บาทนะคะอันนี้เป็น labradorite หินพ่อมดหินอย่างการอย่างรู้150บาท อันนี้เป็น เขาเรียกว่า rose quartz แสงจันทร์นะคะ250บาท rose quartz แสงจันทร์ rose quartz แสงจันทร์250นะคะ amethyst อยู่ที่150บาทนะลูกค้า amethyst 150บาท อยู่ที่หินด้วยนะลูกค้านะ ไหมเนี่ย650บาทเนี่ยไหมนาคไหมนาค แก้งานเป็นแบบนี้นะอ่ะนี่ไหมทอง650บาท อ่ะไหมนาคก็จะประมาณนี้นะ650บาท ถ้าใครสนใจก็สอบถามพี่ปลาได้นะพี่ปลา ชอบทำต่างหูจุ๊กจุ๊กจิกจิกอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ไหมทองไหมทองไว้แถมกับข้อมือไหมทอง เดี๋ยวความเมา อ่ะต่อไปเป็นงานหินนะคะ อันนี้ เหลืออยู่ประมาณคู่หนึ่งนะ เดี๋ยว ไซส์นี้นะ16มิลนะ250บาทนะคะ อันนี้ ไซส์ประมาณ15-16มิลนะอันนี้เป็น multi moonstone นะคะ250บาท อันนี้หยกขาว250บาทนะคะอันนี้เรือนสแตนเลสนะคะหยกขาว250บาทนะคะ ลาลิม่าค่ะลาลิม่า250 Sandstone ก็250นะ sandstone ซันโตน250บาท นะคะดูแบบว่าโบราณโบราณใส่แล้วแบบโบราณโบราณแบบ นะ ต่อไปแบบงานมุกพี่ปาเยอะ พี่ปาชอบงานมุกอ่ะงานมุกจะเยอะหน่อยนะ สร้อยมุกรุ่นนี้ สร้อยมุกเนี่ยเห็นไหมสร้อยมุก เดี๋ยวนะพี่ปาจะหารุ่นเนี่ยอย่างรุ่นเนี้ย2,500นะลูกค้า มุกรุ่นนี้สวยนะคะใส่แล้วสวยสีออกชมพูม่วงๆโอรสโอรส 2,500นะคะรุ่นนี้2,500มีต่างหูให้ แล้วก็มีมุก มุกรุ่นนี้คัดนะคะคัดนะคะ เพราะพี่ปาจะคัดงานอู้ อันนี้เป็นมุกเกรดสวยแบบว่างานคัดนะลูกค้างานคัดเกรดนะ โอเค แล้วต้องมีอีกเส้นหนึ่งเนาะ พี่ปาจะทำงานหลายระดับอะค่ะอ่ะนะคะ โอเคอันนี้เกรดสวยนะลูกค้ามุกเกรดสวยนะ10 มิล11 มิลนะ อันนี้11 มิลนะคะ10สไลด์10แบบว่า10 11นะคะอันนี้เป็นเกรดสวยนะคะลูกค้า นะคะ รุ่นนี้พี่ปาขายอยู่ 1,650 นะคะ 1,650 นะคะมี 1,600 นี่ 1,600 นะคะรุ่นนี้ 1,800 นะคะรุ่นนี้ 1,650 อันนี้ 1,850 อันนี้ 2,000 รุ่นนี้ 2,000 นะคะ 2,000 แล้วก็มีต่างหูให้นะคะ ต่างหูก็จะเป็นรุ่นนี้นะคะลูกค้า เนี่ยต่างหูก็จะประมาณนี้แล้วแต่เนี่ยประมาณนี้นะต่างหู นะคะเนี่ยอย่าง1,600เดี๋ยว 1,600 นะคะ 1,600 ไซส์นี้ไซส์18นะคะ เนี่ย นี่ไซส์น่าจะ18นะคะลูกค้าเนี่ย 1,650 นะคะ 1,650 แล้วก็จะมีสร้อยข้อมือ สร้อยข้อมือ800นะคะเนี่ย850 บาทสร้อยข้อมือนะคะพร้อมต่างหูต่างหูรุ่นนี้มีคู่เดียวนะถ้าหมดคู่นี้ก็ต้องได้คู่อื่นนะคะ เนี่ยต่างหู เนี่ยชุดนี้850 บาทนะคะ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้อย่างเงี้ย1,650 นี่นะคะ ดีนะมีมุกแบบว่างานมาสวยมากอะไรเงี้ยมีมุกแบบงานมาสวยอ่ะ รุ่นนี้450นะคะลูกค้า นี่มุกแท้นะคะ450 บาท450นะคะรุ่นนี้450 บาท รุ่นนี้จะ350 บาทนะคะ บาร็อกรุ่นนี้450 บาทนะคะลูกค้าบาร็อกรุ่นนี้ นะคะ รุ่นนี้350นะลูกค้าถึงเห็นอย่างนี้นะงานสวยนะ350เม็ดกลมกริบเลย กลัวเขามาส่งของอ่ะ ได้ยินเสียงรถบ่อยๆเนาะ รุ่นนี้ ไหมทองรุ่นนี้สวย รุ่นเล็กๆนี่350 บาท350นะไหมทอง อันนี้มุกไม่กลมกลิกนะรุ่นนี้250 บาทนะลูกค้า รุ่นนี้มุกสีดำนะคะมุกดำ250 บาท อย่างมุกอย่างนี้ก็250 บาทนะลูกค้า พี่ปา มีหลากหลายนะ มีหลากหลายนี่250 บาทนะคะ อันนี้เป็นงานต่างหูนะ วันนี้รีวิวงานต่างหู โอเคนะคะพี่ปาก็ถ้าลูกค้าสนใจงานรุ่นไหนก็ สอบถามพี่ปลาได้นะ อันนี้18นะคะ อันนี้ก็สวยแต่รุ่นนี้2,500นะคะลูกค้า นี่สวยนะ1,600นะ1,600พร้อมต่างหูนะ งานสวยมาก1,600 1,650เนาะ นี่เนาะ แล้วต่างหูเอาไปไว้ไหน นี่นะคะของจริงสวยนะสีออกมุกสวยมากไม่ออกเหลืองอันนี้งานนี้แบบ รุ่นนี้ก็สวยรุ่นนี้2,500รุ่นนี้2,500รุ่นนี้ก็สวยค่ะนี่ สวย2,500 นี่ค่ะ 2,500 นะรุ่นนี้ โอเคนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจงานพี่ปลาก็สามารถสอบถามข้อมูลได้เนาะ สอบถามข้อมูลได้ แล้วก็มีข้อมือหยกรุ่นนี้ 850 บาทนะคะ 850 บาท นะคะ พี่ปลาก็จะแถมต่างหู1คู่ ต่างหูก็จะประมาณนี้นะลูกค้า นี่นะคะ นี่ 850 บาท นี่นะคะ คู่นี้ 850 บาท หยกออกแบบว่าสวยนะ สีหยกแบบสวย ถ้ายิ่งใส่หยก เขาจะยิ่งใส่เนี่ย นี่เหมือนเส้นของพี่ปลานะ ตอนแรกก็ไม่ได้ใส่นะ พอใส่ไปใส่ไปก็ใส่นะคะ อันนี้เส้นของพี่ปลา อันนี้หยกจะออกแบบม่วงๆเขียวๆนะคะ อันนี้จะอยู่ที่ 850 บาทค่ะ นี่นะคะ แถมต่างหูให้นะคะ 850 บาทนะคะ แต่ไม่ลดนะ ถ้าลูกค้าไม่รับต่างหูอ่ะ ก็คือ 850 บาทนะคะ แต่ถ้าลูกค้าบอกว่าพี่ปาแถมเป็นงานหินได้ไหม ก็จะแถมหยกอย่างนี้นะคะ ก็มีให้ลูกค้าเลือกระหว่างจะแถมข้อมือหยกนี้เป็นหยกเขียวนะคะ เนี่ยนี่แถมนะคะ เนี่ยคู่นี้ 850 หรือว่าจะรับอย่างนี้นะคะ 850 นะจ๊ะ โอเค ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ